คุณผู้ชมครับ อย่างที่เราพูดคุยกันไปวันนี้เราคุยเรื่องระบบประสาทและสมองนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณหมอในเรื่องนี้กันครับ ผมอยู่กับแพทย์หญิงณัฐวรรณ วงศ์วีระนนท์ชัยนะครับอายุรแพทย์โรคสมองและประสาทจากศูนย์สมองและระบบประสาทโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอซุงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ DigiHealth เนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวของระบบสมอง ระบบประสาทต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ต้องถามคุณหมอเยอะหน่อยนะครับเอาเป็นว่าคนไข้ที่จะมาตรงนี้ตึกของ BIH นี้เนี่ยเขาจะต้องมีอาการอะไรมาเขาถึงจะมาปรึกษาเรื่องระบบสมองและประสาทครับ
อืม อืม ค่ะก็อาการมีได้หลากหลายเลยนะคะระบบประสาทของเราใหญ่มากอาจจะมีตั้งแต่อาการเป็นชาไม่ว่าจะเป็นชาหนาๆชายิบๆหรือว่ามีอ่อนแรงมีอาการปวดปวดแขนปวดขาปวดหัวเวียนศีรษะอันนี้ก็จะมาที่แผนกนี้เหมือนกัน
ฮะ ครับ อ๋อและปกติแพทย์ใช้วิธีการตรวจยังไงบ้างครับถึงจะได้ทราบอาการ
นะคะ อืม เราจะเริ่มต้นจากการซักประวัติแล้วก็การตรวจร่างกายอย่างละเอียดเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราได้การวินิจฉัยโรคแล้วเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมเพื่อช่วยสนับสนุนหรือว่ายืนยันการวินิจฉัยโรคนะคะ
อ๋อ ฮะ อ๋อ
การตรวจเพิ่มเติมก็ทำได้หลายวิธีค่ะมีทั้งการตรวจทางห้องปฏิบัติการซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการตรวจเลือดนั่นเองอาจจะต้องมีการตรวจอื่นอีกอย่างเช่น
ฮะ อืม ครับ
การตรวจทางรังสีวินิจฉัยก็คือการถ่ายภาพด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือที่เราเรียกว่า
ฮะ
CT scan นอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจอีกอันนึงก็คือการตรวจการทำงานของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อโดยไฟฟ้าค่ะ
ครับ
หรือที่เราเรียกว่า EMG หรือ NCS
EMG NCS เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้วินิจฉัยอะไรได้บ้างครับ
หลักๆเลยเนี่ยเราใช้การตรวจ EMG เนี่ยเป็นการตรวจการทำงานของเส้นประสาทส่วนปลายกับกล้ามเนื้อนะคะ
ฮะ ครับ
คำว่าส่วนปลายในทางการแพทย์เนี่ยก็หมายถึงเส้นประสาทที่ออกมาจากบริเวณของไขสันหลังและออกไปที่แขนหรือว่าออกจากไขสันหลังส่วนล่างไปที่ขาซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยการที่เราไปตรวจคือการจับสัญญาณไฟฟ้านะคะ
ฮะ
ในร่างกายของเราเนี่ยเมื่อเราอยากจะเคลื่อนไหวหรือว่าเรารู้ความรู้สึกเนี่ย
ครับ
ปกติจะมีสัญญาณไฟฟ้าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเครื่องเนี่ยมีทั้งใช้ไฟกระตุ้นเพื่อวัดการตอบสนอง
ครับ
แล้วก็ใช้ตัวเข็มเข้าไปวัดโดยตรงที่กล้ามเนื้อดูว่าสัญญาณเนี่ยเป็นยังไงระหว่างที่คนไข้เนี่ยสั่งการระบบประสาท
ฮะ
เพื่อเอามาประมวลนะคะประมวลข้อมูลทั้งหมดเพื่อระบุตำแหน่งที่มีปัญหาแล้วก็จะได้นำไปสู่การตรวจเพิ่มเติมหรือว่าการรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
อ่า ปกติจะตรวจแบบนี้เนี่ยต้องมีอาการมาก่อนใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยาก check up สุขภาพแล้วก็ขอสกรีนทั้งตัวเลยว่ามีปัญหาระบบประสาทและสมองหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมค่ะใช่ส่วนใหญ่เราจะทำในคนไข้ที่มีอาการแล้วค่ะการคัดกรองโดยที่คนไข้ไม่มีอาการเนี่ยอาจจะเจอผลการตรวจผิดปกติเล็กน้อยๆซึ่งบางทีเป็นจากตามอายุตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะทำเพื่อเมื่อเวลาคนไข้มีปัญหาแล้วนะคะเพื่อจะได้รักษาให้ถูกจุด
เข้าใจละ อ๋อ เข้าใจแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
DigiHealth ครับวันนี้ผมมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลทั้งทีผมก็ต้องมาลองเครื่องสิครับ EMG NCS แหมแต่คุณหมอออกตัวแล้วว่าจะมาสกรีนโดยไม่มีอาการไม่ได้นะฉะนั้น
อืม
คุณหมอครับผมชักจะมีอาการแล้วฮะแขนชาฮะปกติเวลานอนนะฮะเผลอไปทับแขนแล้วก็จะตื่นด้วยอาการรู้สึกชาที่แขนพอสมควร
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อีกทั้งเวลาอยู่บ้านนะฮะเวลาผมว่างๆภรรยาผมก็ชอบบอกเธอนี่ประสาทหรือเปล่าอยากเช็คฮะว่าประสาทและสมองเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพอจะขอตรวจสอบหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปตรวจที่มือกันนะคะเดี๋ยวจะช่วยเรื่องมือนะคะตรวจเรื่องมือ
ได้เลย เห็นด้วยครับงั้นคุณหมอพาลุยได้เลยนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เย่ไป
อันนี้เราจะเริ่มตรวจส่วนแรกนะคะคือส่วนของ Nerve Conduction Study หรือว่า NCS ก็คือเดี๋ยวหมอจะทำการติดตัวรับสัญญาณที่มือคุณหนุ่ย
ได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ
นี่
นี้เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวหมอจะเริ่มกระตุ้นไฟคุณหนุ่ยจะรู้สึกแป๊บๆหรือบางทีจะมีกระตุกเป็นปกตินะคะ
ได้ฮะ ได้ ได้เลยฮะเดี๋ยวลองดูสิฮะ
การตรวจอันนี้เนี่ยก็คือมี2ส่วนนะคะส่วนแรกเป็นส่วนที่คุณหนุ่ยกำลังตรวจอยู่คือการตรวจด้วยไฟใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเส้นประสาทแล้วก็เราจะวัดการตอบสนองก็คือจะมีการติดอุปกรณ์ที่มืออย่างนี้นะคะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็เราก็จะใช้ไฟกระตุ้นเส้นประสาทจำลองเหมือนเวลาที่คนไข้จะรับรู้ความรู้สึกหรือว่าเคลื่อนไหวจากนั้นเนี่ยตัวรับสัญญาณก็จะรับที่ตรงแผ่นที่ติดนี้แล้วก็ส่งสัญญาณตามสายนี้เข้าไปในเครื่องนะคะ
ครับ ครับ อืม
ผลที่ได้หมอก็จะได้ผลมาบนหน้าจอเป็นกราฟแล้วก็เครื่องเนี่ยก็จะทำการวัดตัวเลขออกมาให้หลังจากนั้นหมอจะเอาตัวเลขพวกนี้ไปประมวลค่ะหลังจากทำอันนี้เสร็จเราจะตรวจด้วยเข็มใช้เข็มเล็กๆตรวจไปที่กล้ามเนื้อปักที่กล้ามเนื้อตาม
ว้าว ฮะ อ่า
จุดต่างๆซึ่งสัมพันธ์กับโรคที่เราสงสัยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราจะตรวจทั้งตอนให้คนไข้อยู่เฉยๆกับคนไข้ขยับนะคะสิ่งที่ได้คือหมอจะได้ยินเสียงนะคะมีเสียงออกมาจากลำโพงนะคะก็คือเหมือนกันตัวเข็มรับสัญญาณไปแปลเป็นเสียงแล้วก็แปลเป็นภาพด้วยนะคะ
ฮะ ฮะ ว้าว ฮะ
ก็จากภาพและเสียงเนี่ยหมอก็จะแปลผลในแต่ละจุดว่าอันนี้ปกติหรือผิดปกตินะคะซึ่งผลจากทั้งหมดจากส่วนแรกกับส่วนที่2เนี่ยพอเอามารวมกันเราจะสามารถเอามาระบุตำแหน่งได้ว่าเส้นประสาทตรงไหนมีปัญหา
อ่า เข้าใจละตัวเลขผมเป็นยังไงบ้างครับดูจากจอตรงนี้ฮะ
ค่ะค่ะ โอเคค่ะสิ่งที่เราดูก็คือดูเขาเรียกเป็น amplitude ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจากตรงฐานไปจนถึงยอดเนี่ยเราวัดได้เท่าไหร่นะคะอย่างของคุณหนุ่ยตรงนี้วัดได้44ถือว่าปกตินะคะ
อืม อืม
อย่างอื่นที่เราดูก็คือดูระยะเวลาว่าระยะเวลาตั้งแต่เราเริ่มกระตุ้นจนกระทั่งถึงจุดที่รับสัญญาณ
ฮะ ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกับหน้าจอคือเริ่มกระตุ้นจนถึงรับสัญญาณเริ่มเห็นกราฟนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ตรงนี้เครื่องจะมีสเกลบอกเป็นระยะเวลานะคะอย่างในที่นี้ก็คือตรงที่เมื่อกี้เราติดเนี่ยใช้เวลา
ฮะ
3.27 millisecond นะคะ
millisecond
ถือว่าปกติ
อ๋อปกติปกติก็ต้องเลขน้อยยิ่งดีใช่ไหม
ค่ะใช่คือถ้า ยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะใช่คนผิดปกติอย่างเช่นว่าเราพูดถึงโรคพังผืดที่ข้อมือเงี้ยพวกนี้ก็คือพอมีพังผืดกดทับมันก็จะวิ่งช้าลงนะคะพอวิ่งช้าลงตรงนี้ก็ใช้เวลานานขึ้น
อ่า ครับผม
ซึ่งตัวเลขตัดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ4นะคะซึ่งอันนี้ถือว่าปกติค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้เยี่ยมครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองส่วนต่อไป
เดี๋ยวหมอจะขยับเข็มฟังเสียงนิดนึงนะคะ
ได้โอ้ อ่า สิ่งที่คุณหมอเห็นเมื่อสักครู่คุณหมอเห็นอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ที่ตรวจไป4จุดเนี่ยก็ดูแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของเส้นประสาทคนละเส้นกันนะคะเนาะจากการคัดกรองเนี่ยเท่าที่ดูก็คือไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะคะเส้นประสาทดูสุขภาพแข็งแรงดีทำงานปกติดี
ครับ อืม อ๋อ
นะคะ
งั้นก็พอจะวินิจฉัยได้ว่าที่ผมร้องเรียกการตรวจก็คือผมสำออยใช่ไหมฮะ
ก็ <laughs> ไม่ใช่ค่ะบางทีเราก็อธิบายได้อย่างเช่นว่าอย่างที่เราบอกว่าอาการตัวมีข้อจำกัดใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างเช่นว่าเนื่องจากอาการของคุณหนุ่ยเนี่ยอาจจะเป็นหายหายเป็นแค่ตอนนอนซึ่งบางทีการกดทับมันเป็นแค่ชั่วคราว
ใช่
ซึ่งมันยังไม่ทำให้เกิดความเสียหายถาวรกับเส้นประสาทเรามาตรวจจึงยังไม่เห็นซึ่งอันนี้เป็นเครื่องหมายที่ดีว่าถ้าคนไข้ประคับประคองหลีกเลี่ยงการกดทับข้อมือ
อ่า
อาการพวกนี้ก็จะหายไปเองได้เพราะว่ายังตัวเส้นประสาทยังปกติดีอยู่
โอ้เยี่ยมเลย ขอบคุณมากครับนี่ก็คือผลของการวินิจฉัยคือทำให้ผมสบายใจขึ้นมากว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาซีเรียสมันแค่เกิดในช่วงเวลาหนึ่งที่ผม
นะคะ ค่ะ อืม
เอนตัวไปทับมันฉะนั้นผมก็ต้องจัดท่านอนใหม่จะได้ป้องกันความเสียหายตรงนี้
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทั้งเรื่องระบบประสาทสมองต่างๆก็อย่าลืมมานะครับ BIH นะครับ Bangkok International Hospital โรงพยาบาลกรุงเทพ International นั่นเองนะครับขอบคุณคุณหมอมากๆ
สวัสดี